เคแล้วต่อมาน้องต้องทำการเซต Wi-Fi ด้วยนะครับเซต Wi-Fi โดยการกดปุ่มด้านหลัง ด้านหลังจะมีปุ่มอยู่นะครับ ให้ทำการกดค้าง ตัวนี้ต้องทำเชื่อมต่อ Wi-Fi ต้องมี Wi-Fi ให้เขาแชร์จากมือถือหรือใช้เป็นจาก ที่โรงเรียนหรือตรงนั้นก็ได้นะครับ กดค้างนะ จะขึ้นหน้าจอนี้มา เสร็จแล้ว อ่ะก็ทำตามเขาบอกเลยนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูเลย กดล็อกแป๊บนึงซื้อเราเข้าไปที่ตัวโคมโทรศัพท์ของเรานี่แหละ เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ปึ๊บเห็นไหมพอเห็นอยู่ ถ้าไม่เห็นตรงไหนก็สงสัยตัวไหนก็ถามก็ได้นะครับ กดค้างก่อนอย่างแรกอ่ะ กดค้างให้หน้าจอเป็นแบบนี้ก่อน แล้วก็มันจะขึ้นเป็น Wi-Fi ESP มา ESP32 เนี่ยจึ๊บ อันนี้เราจะใช้เชื่อมต่อก่อนนะ ให้มันเชื่อมต่อให้เรียบร้อย แต่มันจะไม่มีเน็ตนะครับให้มันเชื่อมต่อเรียบร้อย เสร็จปุ๊บ มาเข้าที่ตัว ถ้าเป็น iPhone ก็เข้าตัวนี้ก็ได้ เนี่ย อ่ะ แล้วมันก็จะมีให้พิมพ์อยู่แล้วนะครับ พิมพ์ 192.168.4.1 บรรทัดนี้นะครับทำตามเขาบอกเลย เขามีบอกอยู่แล้วนะครับ 192 นี่ของผมมันขึ้นอยู่แล้วนะครับ อ่ะ มันจะขึ้นหน้าจอนี้มานะ เสร็จแล้วให้ทำการตั้ง Wi-Fi อันนี้คือที่น้องต้องไปทำนะ ไม่งั้นตัวนี้จะใช้ไม่ได้นะครับ อ่ะ กดปุ๊บสแกนหาเครือข่าย ก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ไปนะครับ เดี๋ยวเขาจะขึ้นเป็น Wi-Fi ที่ใช้งานได้ เราก็กดเลือกนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านไปให้เรียบร้อย กดบันทึกนะครับปึ๊บ อันนี้ผมใส่แล้วนะ ก็เลยไม่ต้องใส่อีก กดกลับเสร็จแล้วกดอัปเดตนะครับ ตึ้ง ตัวหน้าจอตัวนี้จะดับ ตัวนี้จะดับไป แล้วก็ทำการ reboot ใหม่นะครับ นี่จะขึ้นเป็นชื่อ Wi-Fi ที่เราใส่เลือกเมื่อกี้นะครับ แต่ถ้า Wi-Fi มันผิดมันจะไม่ขึ้นหน้าจอนะครับ ยัง ต้องรอสักพักอะมันอัปเดตอยู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาละ ซิบซิบโอ้ย นี่เป็นงาน 3D Print นะ นี่รหัสตัวนี้เก็บไว้นะครับ ถ้าไม่แปะตรงนี้ไม่สะดวกก็แปะข้างหลังก็ได้นะ จะขึ้นหน้านี้มาเราก็กดสแกนได้เหมือนเดิมนะครับ 5 บาท 10 บาท 15 นี่ก็กดสแกน QR code แล้วเงินก็จะเข้าที่เครื่องนะครับ